สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะหมวยอยู่ที่ริมแม่น้ำมูลค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เป็นวันออกพรรษาค่ะ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีค่ะหมวยจะมาบอกว่า ที่ช่อง Facebook นะคะแหนมเหตราแม่หน่วยนะคะ เชิญเลยจ้า ไปเลยค่ะ ได้เลยค่ะขอโทษทีค่ะ ค่ะที่ Facebook แฟนเพจแหนมเหตราแม่หน่วย แล้วก็ที่ช่อง YouTube แหนมเหตราแม่หน่วยนะคะหมวยจะไม่ได้อัปเดตอีกต่อไปแล้วนะคะ จะไม่ได้อัพคลิปแล้ว เพราะว่าหมวยรู้สึกว่าพออยู่ในกรอบคำว่าแหนมเหตราแม่หน่วยนะคะรู้สึกว่า เราอัพอะไรได้ไม่เต็มที่ก็เลยจะย้ายช่องนะคะ ไปที่ช่องตามใจหมวยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ช่องตามใจหมวยไป search ได้นะคะ search ตามใจหมวยค่ะที่ช่องนั้น เดี๋ยววันนี้หมวยจะพามาดูพิธีไหลเรือไฟของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นครั้งแรกของหมวยเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาถึงแม้จะเป็นคนอุบลแต่ก็แบบ เพิ่งมาครั้งแรก จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวหมวยจะพาไปชมนะคะสำหรับคลิปเต็มๆนะคะ พิธีไหลเรือไฟวันวันนี้อะค่ะหมวยจะอัพที่ช่องใหม่เลยนะคะ ที่ช่องตามใจหมวยนะคะ ยังไงเพื่อนๆตามไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมวยให้หน่อยนะคะ ให้กำลังใจหมวยด้วยเดี๋ยวหมวยจะมีคลิปดีๆออกมาอีกทีนึงฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะพาไปดูพิธีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ